เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก ไม่ใช่สิ ยังไม่ใช่เจาะลึกนะคลิปนี้ นี้จะเป็น แวะมาดูนะ อาจารย์อยู่ ที่เซิร์ฟจีนนะ เป็นยังไงมาดู เอาจริงก็ discharge ตอนแรกเห็นใน PV มันเหมือนจะกาง field ใช่ไหม แต่พอใช้จริงอ่ะ มันไม่กาง field อะดิ คือมันก็เขียนบอกแหละว่าเหมือนสร้าง field รอบๆตัว อ่ะ อันเนี้ย เห็นวงด้านหลังไหม อันเนี้ยคือเหมือนเรามี field อยู่ field อ่ะมีอยู่รอบตัว ไอ้ field เนี้ยทำความเสียหายเรื่อยๆแก่ศัตรูใกล้ๆเห็นไหม ระยะก็ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่อ่ะ ประมาณเนี้ย รอบตัว ประมาณนี้เลยรอบตัว เดินออกมานิดนึง เนี่ย แต่ buff เยอะนะ เท่าที่อ่านคือเป็นตัวยืน field ก็ได้ off field ก็ได้ มันเหมือนเลเลยอะ และแน่นอนว่าเอาไปเล่นกับทีมสองลมน่าจะเก่งอยู่ เฮ้ย กดดูไม่ได้ คิว ทางกระดาน เนี่ยเห็นศัตรูอยู่แล้วเนี่ย กด pattern ไม่มีผลอะไรเลยอะแค่กดให้โดนตัวศัตรูก็พอ แล้ว passive มันคือแบบ ตีอ่ะ ตอนเราตีมันก็สร้าง damage เพิ่มขึ้นอ่ะ ก็อาจจะเอามายืน field ได้ คือถ้าเกิดยืน field ก็ต้องใช้ awake มันอ่ะ มันมีหลาย ๆ อย่างที่เป็น off field ก็ได้ยืน field ก็ได้ ถ้าเป็น off field อ่ะมันต้อง เล่นกับตัวไฟอ่ะ มัน buff ไฟอย่างเดียวเลย damage ที่เห็นอ่ะ แต่ stack field อยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้มั้ง เออเนี่ย อันนี้ stack field จริง dev อาจจะคิดนี่ป่ะ แบบว่า คือถ้าเกิดทำ field มันจะดูแบบรก คนสุดท้ายคนก็ปิดอยู่ดีอะไรเงี้ย เออ มันเปิดปิดได้ไง แบบเหมือนพวกอลิสอะไรเงี้ย field มันก็ค่อนข้างรกอยู่นะ เออ ถ้าเล่นในแบบพวกJoint Operation อ่ะ ก็เลยปรับมาเป็นอย่างนี้ป่ะ ไอ้ pattern นี้ไม่มีผลเลยเลย เคยลองแล้วแบบ ทำเหมือนแบบมาจริงๆอ่ะ ที่แบบล้อมอ่ะ ไม่มีผลเลยเลย เท่าเดิม ส่วน skill ใครจะอ่านเต็มๆก็ผมแปลไว้ที่เพจนะ ก็น่าจะลงพร้อมคลิปนี้แหละ ลงพร้อมกันเลย สามารถไปอ่านได้อ่านเต็มๆได้เลย skill ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะ ส่วนเรื่อง support ไม่ค่อยมีอ่ะมีแต่แบบอันนี้ damage ตัวเองเลยยืน field นะและหลายอย่างมันเขียนว่ายืน field ยืน field แต่มันก็แทรกมาที่แบบ off field ได้อ่ะ เนี่ยเหมือนตอนชาร์จอ่ะ recharge จะมี buff แบบเพิ่ม damage ไฟอะไรเงี้ย แต่ awake ใช้ไม่ได้ มีตัวทองด้วยอ่ะก็คือข้อดี แต่ตัวทองไม่อยู่ตลอดนะอยู่8วิ กด skill ไม่รู้ว่า field มันนับจากอะไรอ่ะ ตัวละครอยู่ตรงเนี้ยทำไมไปอยู่สุดขอบจออ่ะ ไม่รู้ว่านับจากอะไร สุดใครอยาก รอดูหรือแบบขี้เกียจอ่านรอคลิปเจาะลึกได้เลย น่าจะมาอีกประมาณไม่ถึงเดือนอ่ะ อีกไม่ถึงเดือน collab ออกอ่ะตู้ collab ออกก็คือ ไอ้จานอยู่ก็น่าจะมา คิดว่ารอบนี้น่าจะมีเซิร์ฟ test นะ ส่วน skill ให้ skill หรือ skin เดี๋ยวออกไปดูข้างนอก นี่ ให้ดู skin เยอะจัด จริง3ดาวกิน เฉยๆอ่ะ3ดาวอ่ะมันแค่เป็นสีทองเฉยๆให้เด็ดจริงอ่ะคืออันนี้ เด็ดจริง อันนี้ skin แจกฟรีนะในอีเวนต์อ่ะไอ้จริงอันนี้สวยนะ เนี่ยในอีเวนต์เนี้ย ผมว่าจริงๆอ่ะกดมาสัก0ก็พอแล้วป่ะ ผมว่าตัวมันกดมา0ก็โอเคอ่ะสำหรับคนที่อยากมีทีมไฟเล่นแม้ว่ากด1อ่ะดวงดีอ่ะได้สัก1อะไรเงี้ย skin แจกฟรีอันเนี้ยสวย ไอ้ skin กาชานะ skin กาชา ก็แซ่บๆ ส่วนตัวนี้มันมีอย่างหนึ่ง มันบินไม่เชิงว่าบินอ่ะมันคือถ้าพุ่งลงเหมือนลูบิเลีย ตีแล้วก็ตีค้าง ขี่ปลาทองปลาทองหรือเปล่าวาน ก็มันคืออะไรสักอย่างนั่นแหละ มันคือปลาสักอย่างหนึ่งอ่ะเลี้ยวได้ ไม่ใช่ตามิน่านะ แล้วก็หมดแล้วก็จะล่วงเลย คลิปนี้ก็ มาพามาดูแบบนิดนึงพา มาดูหน่อยว่าตัวมันน่าเล่นหรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าเล่นอ่ะผมน่าจะกดมาสักศูนย์นะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูแบบเนเมม่วงก่อนน้องเนเมม่วงว่า น่ากดหรือเปล่า ปกติผมจะกด ตัวลมอ่ะกด6อ่ะผมจะกด6เพราะว่าธาตุลมเป็นธาตุที่กด6คุ้มสุดแหละ แล้วก็ธาตุอื่นผมว่าจะไม่กด6แล้วน่าจะกดแค่0 1 0 1ไปเรื่อยๆแล้วก็กดแต่ธาตุลมให้6แล้วก็น่าจะกดชิปด้วยหรือเปล่านะ ส่วนชิปตัวนี้ ค่อนข้างดีอยู่ มัน ไม่ได้ดูในนี้สิ จริงๆก็ไปอ่านได้นะผมแปลไว้อยู่ ลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิป อันนี้ ที่มันบังคับ ก็ไม่เชิงบังคับอ่ะกด2ก็ได้กดแค่2ก็ได้ แต่ก่อนมันรู้สึกว่า แต่ละตัว เวลากดมากด2เนี่ยมันจะใช้กับอันอื่นได้อันนี้กด2มันก็ใช้ได้แหละแต่มันมีเอฟเฟกต์ที่ใช้เฉพาะตัวมันอยู่อะ เกี่ยวกับไออันเนี้ยไอ stack อันเนี้ยเนี่ย summon ได้ รู้สึกว่าทีมไฟจะมีแบบเรื่อง summon อยู่ น่าจะเป็นเฟยมั้ง เฟยมีเกี่ยวกับ summon อยู่อะตัวนี้ summon ได้ summon ได้ถี่ด้วย เนี่ยอันนี้นะว่าเป็น summon อันนี้ก็ summon ส่วนกด skill ไม่มั่นใจว่า summon หรือเปล่านะ เพราะว่า skill ตัวมันเองก็มีเกี่ยวกับ summon แบบยิ่ง summon เยอะๆก็ แรง โอเคครับก็คลิปนี้ผมว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะก็คือมาอย่างเชิงไว้ก่อนว่าตัวมันน่าเล่นไหมผมว่ามันน่าเล่นครับ ส่วน skill เข้าใจง่าย นานๆทีจะมีตัวที่แบบ skill เข้าใจง่ายอย่างนี้นะอันนี้คือ skill เข้าใจง่ายแบบง่ายจัดเลย ไม่ได้มี combat อะไรหวา แบบเลอย่างเงี้ยเลมันแบบมีแบบกดปึ๊บปึ๊บแล้วก็แบบรอจังหวะอะไรเงี้ยตัวนี้ใหม่ skill สวยด้วย อันนี้ถ้าตีค้าง ไม่น่าจะใช้ ตอนแรกคิดว่าท่านี้จะบินได้บินไม่ได้ ร่วง แต่ skill สวยครับ ลองดูตัวอื่นบ้าง ใช้กับตัวอื่น
権限者条例第17条。
ตัวนี้พอตตี้ สวยนะผมว่า skill มันสวย ถ้าใครอยากได้สวยกว่านี้ก็ต้องเป็น skin ที่แบบกาชา เปลี่ยนทุกอย่างเลยเอฟเฟกต์ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นสีแดงขึ้นนะ skin กาชา ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน skin กาชาแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับ ก็คือมาส่องเฉยๆว่า ตัวมันเป็นยังไงมันน่าเล่นไหมสำหรับผมก็คือน่าเล่นแหละสรุปว่าน่าเล่น ถ้าสนใจก็เตรียมเพชรรอได้เลย ตัวนี้กดมาคุ้มไหม ก็คุ้มแหละ คุ้มแหละ มันเหมือนทุกตัวกด0กด1ส่วนคุ้มที่สุดคงเป็นธาตุลมครับ ก็คืออีก2ตู้ข้างหน้า ตู้ต่อไปจะเป็นตัวน้ำแข็ง น่าจะเป็นตัวของเจนแบบ ไม่ใช่เจนดิ มันเป็นตัวแบบเริ่มต้น 4.0 น่ะ เป็นตัวของฝั่ง 4.0 น่ะ เพราะตัวของฝั่งโดเมน9น่าจะจบที่อาจารย์อยู่แล้ว น่าจะไม่มีมาอีกแล้ว จบแล้ว ก็คลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับที่เข้ามารับชมนะ รอบนี้ผมแปล skill ช้าหน่อย ตอนแรกคิดว่า จะอันนี้แล้วอ่ะ จะแปลแบบ พร้อมกับคลิปอะพร้อมกับลงคลิปรอตัวเข้าอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะแปลให้ไวๆนะ รอบนี้ผม กะลงพร้อมคลิปไงเลยแบบไม่ได้ลงไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปเจาะลึก